อ้าวสิ้นสุดการรอคอยครับกับเจ้าคัน Electa นะครับ All New ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้นี่เป็นคันหน้าดินตัวใหม่นะครับจากค่าย Electa นะครับกับเจ้าชื่อรุ่นว่า Major Caster นะครับตัวนี้ทาง Electa เนี่ยครับได้ออกแบบมานะครับเอาใจคนไทยนะครับสำหรับคนที่เน้นตีไกลนะครับเน้นหวดไกลๆหวดเหยื่อไกลๆนะครับแต่ต้องการ power lift สูงๆนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับตามสไตล์คัน Electa นะครับ Electa Japan Tackle นะครับแต่ว่า ออปชั่นเนี่ยจัดให้แบบดุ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 นะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น blank ตัวใหม่นะครับจากค่าย Electa นะครับนี่ Toray ครับ Toray Japan ครับโอ้โห blank Toray ปกติอยู่ในคันเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอยู่ในคันหลัก สามสี่ พันนะครับนี่ครับ Electa จัดให้ราคาหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยนะครับ blank Toray นะครับข้างล่างเป็นลายผ้านะครับเพื่อเพิ่ม power lift แล้วก็แรงสปริงตัวในการตีเหยื่อนะครับข้อสำคัญดิดูไกด์ครับ ใส่ไกด์แบบจุกๆอ่ะไกด์ใหญ่มากนะครับก็ตรงชื่อรุ่นนะครับ Major Caster นะครับออกแบบมาให้ตีไกล Power Lift สูงนะครับปลายใส่หัวท็อปอย่างดีมาให้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับเน้นใช้งาน นะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดการเก็บงานครับสวยมากตัวนี้สวยมากและคันราคาหลักร้อยครับเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าต้องจัดอ่ะใครที่เป็นสายเขื่อนสายหน้าดินนะครับนะฝนนี้รับรองครับมีลุ้นนะครับใครจะไปเฝ้ายี่สกนะครับรถถังนะครับใครจะไปตกสวายแม่น้ำใครจะไปตีกระชากหรือใครจะไปตีเหยื่อสดปลาชะโด เขาเรียกได้ว่าครบจบในคันเดียวอ้าวมา ด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามก๊อกเคลือบนะครับพร้อมใช้งานนะครับมาพร้อมกับตูดแต่งนะครับมีสองสีสีทองกับสีแดงนะครับก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับว่าอยากได้สีไหนนะครับ release เบอร์ใหญ่ครับรองรับรอกทุกขนาดนะครับแต่ก็คงไม่มีใครเอาไปใส่แบบเบอร์หมื่นห้าสองหมื่นอะไรอย่างนี้คงไม่มีอยู่แล้วนะครับเต็มที่ก็เบอร์แปดพันเบอร์หมื่นสำหรับคันสิบฟุตนะครับแต่ถ้าถามผมผมแนะนำเบอร์หกพันนะครับกำลังสวยอ่ะเดี๋ยวเรื่องรอกเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป นะครับนี่ การเก็บงานครับให้ดูเลยสวยมาก Electa ครับ Japan Tackle นะครับ Major Caster นะครับ blank Toray นะครับนะท่อนล่างก็จะเป็นลายผ้าครับ blank ก็จะเป็น blank Toray นะครับตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าเกินราคาใครที่มองหาคันหน้าดินในราคาไม่แรงนะครับต้องจัดตัวนี้เลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้มีเข้ามานะครับหกฟุตเจ็ดฟุตแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตนะครับ เป็นคันสองท่อน ผมจะแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับหก เจ็ด แปดอ่าหก เจ็ด แปดเนี่ยเขาจะเป็น weight เดียวกันนะครับ ก็คือ weight ยี่สิบ สี่สิบนะครับ ตีเหยื่อ สามสิบถึงแปดสิบ กรัมนะครับหกฟุตเจ็ดฟุตแปดฟุตนะครับ จะเป็น weight เดียวกันนะครับยี่สิบ สี่สิบ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ยี่สิบ สี่สิบมันแข็งไหมผมบอกได้เลยอ่านี่ดูดูครับ ดูนิ้วก้อยผมกับ blank ก็เล็กมากเล็กมากนะครับ คือ blank กาไฟเดี๋ยวนี้มันดีมากนะครับ ฉะนั้นอย่าไปติดภาพเหมือนเมื่อก่อนนะพวกคันยี่สิบ สี่สิบที่แข็งเป็นไม้กระดานเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นี่ยิ่งเป็น blank โทเลด้วยนะครับ รับรอง blank เล็กตีไกลสปริงตัวดีนะครับ ตัวนี้นี่ก็มีคลิปคลิปเด้งคันให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้อีกทีละกันนะแปดฟุตครับยี่สิบ สี่สิบเหมือนกันนะครับแปดฟุตก็ยี่สิบ สี่สิบเหมือนกันนะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น สามสิบถึงแปดสิบ กรัม แต่ตัวนี้มันพิเศษตรงไหนรู้ไหมครับ ตัวนี้เขาจัดให้เลยเพราะว่าเอาใจคนไทยนะครับ คนไทยสายงัด ใครที่เข้าหมายตอนะครับ หมายแสนตอนะครับ ไปเฝ้ายี่สกรถถังนะครับ ใครที่จะไปตกไอโดเหยื่อสดไอค้าวนะครับนะจัดตัวนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เขาทำ weight พิเศษมาให้ครับเก้าฟุต weight ยี่สิบห้า ห้าสิบ ตีเหยื่อเริ่มต้น สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ สามารถ overweight ได้ตีจนถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย อย่าให้เกิน สองร้อย นะครับ แนะนำว่าไม่ควรเกิน สองร้อย นะ จัดได้เลยครับ สิบ ฟุตเนี่ย ผมขายทางฝั่งชุมพรระนองภูเก็ตเนี่ยเยอะมากนะครับ เอาไปตีชายฝั่งนะครับ ตีตะกั่วลูกละร้อยกรัมนะครับ แล้วก็สายตีกระชากเริ่มมีติดต่อเข้ามากันแล้วนะครับ สายตีกระชากนะครับ ติดต่อเข้ามากันเยอะมากนะครับสิบฟุต weight พิเศษเหมือนกันครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ ตีเหยื่อ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานนะครับสำหรับสายเขื่อนสายงัดนะครับ สายโหดทั้งหลายจัดเก้าฟุตสิบฟุตได้เลยครับผม ก็ราคานะครับ ราคานะครับหกฟุตหกร้อยเก้าสิบ บาทหกฟุตหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเจ็ดฟุตเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทแปดฟุตแปดร้อยเก้าสิบ บาทเก้าฟุตเก้าร้อยเก้าสิบ บาทและสิบฟุตหนึ่งพันกับเก้าสิบ บาทนะครับนะค่าส่งหนึ่งร้อยบาททั่วประเทศไทยนะครับหนึ่งกล่องใส่ได้สองคันเบ็ดทำไมหนึ่งกล่องถึงใส่ได้สองคันเบ็ดเพราะว่าตัวนี้เขาใส่ไกด์เบอร์ใหญ่มาให้เรามากนะครับผมเลยอยากจะ save คันนะครับหนึ่งกล่องใส่แค่สองคันเบ็ดนะครับเพราะว่าไกด์มันใหญ่นะครับผมไม่อยากให้มันไปเบียดกันอยู่ในหนึ่งกล่องนะครับอ่าเอาเรียกได้ว่าเอาไปแล้วต้องพร้อมใช้งานนะครับนี่ครับสวยมากสุดยอดคันหน้าดินในราคา safe safe นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้านะครับผมได้เข้ามาแค่สีละ ยี่สิบ ก็เท่ากับว่าขนาดละ สี่สิบ คันแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นอย่าช้า ฉะนั้นอย่าช้านะครับ ราคาแบบนี้จับต้องได้ blank โทเล Japan นะครับ ดีไซน์ก็ Japan เลย option เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะครับ แล้วก็ weight พิเศษนะ ใครสนใจ weight โหดพิเศษจัดเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบตกแบบสนุกสนุกนะครับ เน้นแบบคันเดียวจบเที่ยวทั่วไทยแนะนำให้ซื้อ แปด ฟุตกำลังดีนะครับ แต่ใครที่เป็นสายเขื่อนสายแม่น้ำสายชายฝั่งโดยตรงเนี่ยแนะนำให้ซื้อ เก้ากับสิบ ไปเลยนะครับ โอเค งั้นคงต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ